ก็กราบสวัสดีท่านผู้ชมทุกคนที่เคารพรักด้วยนะครับผมวันนี้เราอยู่ในเกมที่มีชื่อว่า Blox Fruits นะครับผมเดี๋ยววันนี้เนี่ยผมจะมาทำคอนเทนต์นะครับเกี่ยวกับการเลเวลอย่างเดียวเลยนะครับผมระหว่างเวล52เนี่ยไปถึงเวล100เนี่ย เราเนี่ยฟาร์มกันกี่ชั่วโมงหรือว่าฟาร์มกันกี่นาทีนะครับส่วนผมวิดีโออัดคลิปนะครับผมอัดคลิปเต็มเนี่ย1ชั่วโมงนะ1ชั่วโมง10กว่านาทีนะครับผมก็คือเวล52จนถึงเวล100เลยนะครับผมเดี๋ยวนี้เดี๋ยวผมจะพาไปดูว่าการฟาร์มนะครับผมหรือว่าใครที่มีแบบเทคนิคฟาร์มดีๆอะไรเนี่ยก็สามารถบอกผมได้นะครับเดี๋ยวนี้เดี๋ยวเราไปดูกันเลยนะครับ โอเคผมตอนนี้ก็ผมใครเวล53แล้วนะครับผมตอนนี้ก็เวล53เรียบร้อยนะครับผมเดี๋ยวเราตัดไปในเลเวลต่อไปกันเลยนะครับ ตอนนี้ก็เวล54เป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับผมแล้วก็ได้เวล55เพิ่มเติมด้วยนะครับผม โอเคเดี๋ยวเราไปเวลต่อไปกันเลยนะครับผมจะตัดแบบเร็วๆเลยนะครับ ตอนนี้ก็ใกล้เลื่อนเวลแล้วนะครับผมเพราะว่าภารกิจ จำกัดบาร์กี้นะครับ1ตัว ตอนนี้ได้มีผู้เล่นมาช่วยผมนะครับผมก็เลยชนะ ได้ไปอย่าง easy โอเค ตอนนี้ก็ใกล้60แล้วนะครับผมจำกัดบอสอีกตัวเดียวนะครับผมก็ได้เป็นเลเวล60แล้วนะครับผมตอนนี้ก็เลเวล60เป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับผมแล้วก็ เพิ่มไปอีกหนึ่งเลเวลคือเลเวล61นะครับผม หลังจากที่ผมเนี่ยได้เลเวล60มานะครับผมแล้วก็ผมเนี่ยเดินตามเนื้อเรื่อง quest มาได้นะครับผมตอนนี้เนี่ยผมมาได้อยู่ตรงที่เขาเรียกว่า เกาะทะเลทรายนะครับผมตอนนี้ผมว่าจะฟาร์ม เวลตรงเนี้ยยาวๆจนถึง70เลยนะครับผมเดี๋ยวผมขอตัดไป เลเวล70เลยนะครับ ตอนนี้เนี่ยผมก็ได้ตำคานเลเวล70เป็นที่เรียบร้อยแล้วนะ ตอนนั้นผมลืมไปว่าผม รับ quest จนเพลินไปนะครับจนแบบเลเวล75นะครับผมแล้วก็พอเลเวล75นะผมก็ได้มาฟาร์มโจรสลัด สีดำตัวนี้นะครับผมเพราะว่ามันฟาร์มแล้วก็เพิ่ม EXP ไวมากๆแล้วก็เพิ่ม ตังไวมากๆนะครับผมแล้วผมขอตัดไปตอนเลเวล80เลยนะครับผมจะได้ไม่เสียเวลากันนะครับ โอเคครับผมตอนนี้ก็ใกล้เลเวล80แล้วนะครับผมโอเคตอนนี้ก็เลเวล80เป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับผม เดี๋ยวผมขอตัดไปเลเวล85กันต่อนะครับเพราะว่าผมฟาร์มเลเวล80ตรงนี้จนถึง85 90เลยนะครับผมเดี๋ยวผมขอตัดไปเลเวล85เลยนะครับ ตอนนี้ก็เลเวล85เป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับยังขาดนิดเดียวถึงเลื่อนเวลแล้วนะครับผมก็ยังอยู่ในทะเลทรายนะก็คือรับ quest ตรงนี้ไปตรงนี้มานะครับผมแล้วก็ได้เจอคนแบบมาตุ๋ยผมด้วยนะครับก็กินผลปีศาจลูฟี่นะครับผมก็เลยแบบไม่อยากบวกเขามากนะเพราะว่าเสียเวลานะครับผมเดี๋ยวผม ขอตัดไปตอนเลเวล 90 เลยแล้วกันนะครับผมเดี๋ยวเราจะไปเปลี่ยนเกาะใหม่กันแล้วนะครับสวัสดีครับ ตอนนี้เนี่ยผมก็ได้แบบเลเวล 90 เป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับ ก็สำหรับเลเวล 90 ก็ฟาร์มก็ไม่นานนะครับผมเดี๋ยวเราจะไปต่อ monster เลเวล 90 กันต่อเลยนะครับ ตอนนี้เนี่ยก็ monster เนี่ยก็เลเวล 90 เหมือนกันแล้วนะครับผมก็ได้มาเป็นเกาะหิมะนะครับผมไม่รู้ว่าเกาะตรงนี้มันเป็นเกาะอะไรนะครับผมใครรู้เนี่ยช่วยคอมเมนต์ไว้หน่อยนะครับเพราะว่าผมไม่รู้จริงๆว่ามันเป็นเกาะอะไรนะ <laughs> ผมไม่รู้ว่ามันเรียกว่าเกาะอะไรที่เขาเรียกกันนะคือผมไม่รู้เลยนะครับผม คือไม่รู้จริงๆแต่ ถามว่าฟาร์มง่ายไหมตรงนี้ผมคิดว่าฟาร์มง่ายครับผมเดิน quest เนื้อเรื่องเนี่ยไปได้ยาวๆเลยนะครับผมแล้วก็เดี๋ยวผมขอตัดไปตรงที่เลเวล100เลยแล้วกันนะครับจะได้ไม่เสียเวลาเพราะว่าผมฟาร์มบนตรงเนี้ย นานมากนะ <laughs> กว่าจะเวล100นะผมโอเคครับ ตอนนี้เนี่ยก็กำลังจะเวล100แล้วนะครับผมกาดมอนอีก2ตัวก็จะเวล100แล้วนะครับผมก็จะได้จบ EP นี้ไปนะครับผมแล้วก็ไปต่อ EP หน้าเวล100จนถึงเวล150นะครับผมโอเคตอนนี้ก็เลเวล100เป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับผม <laughs> ตอนนั้นผมแบบกำลังแบบ จะเก็บภาพไปทำปกคลิปเลยนะ <laughs> เอ็กซ์หน่อยตอนนี้ก็เวล100แล้วนะครับผมเดี๋ยวเราไปเจอกันในตอน EP 3 นะครับผมเลเวล100 ถึง 150 นะครับผมแล้วก็สำหรับคนที่ subscribe หรือคอมเมนต์ด้วยเนี่ยเดี๋ยวผมเนี่ยจะมาทำการสุ่มผล ปีศาจให้ดูนะครับผมโดยมีงบอยู่ 160,000 นี่แหละจะมาแจกนะครับผมเพราะว่าผมเนี่ยมีผล หิมะแล้วนะครับ คือถ้าใครอยากได้ผลอะไรเนี่ยคอมเมนต์ไว้นะครับเดี๋ยวผมจะไปทำคลิป สุ่มผลแล้วก็มาแจกใน YouTube ผมอะก็คือในช่องผมอะสามารถเอามา แจกได้นะครับ ถึงจะแบบผลกากผลอะไรแบบเนี้ยก็อยากแจกอะแต่ถ้าผมได้ผลพระเนี่ยผมขอไม่แจกนะแต่ถ้าผม ได้อะไรที่นอกเหนือจากผลพระผมแจกหมดเลยนะถ้า ผมขอแค่อย่างเดียวถ้าผม EP หน้าผมทำเนี่ยผมได้ผลพระนะผมขอ เก็บไว้นะผมขอใช้เองแล้วก็ถ้าได้ผลแสงหรือผลอะไรเนี่ยผมก็จะมาแจก ทุกคนนะครับที่คอมเมนต์แล้วก็ กดติดตามผมไว้นะครับผมโอเคครับขอบคุณมากครับ